ยัง โอ้ยอย่าไปไกล สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่ผมเก้าเก้าพี Channel อ่าวันนี้จะมาบอกบั๊กที่ จี เอ็ม เอาออกกันนะฮะ โอเคไป อย่างแรกนะฮะบั๊กเอ่อการทำเข้าตรงนี้นะฮะ อ่าเนื่องจากอ่าไอการทำมันจะต้องใช้ไอไอตรง อะไรวะฐานฐานรองสองอันนะฮะ ก็ จี เอ็ม เขาได้เอาออกไป เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค แล้วก็บั๊กต่อไปนะฮะ เป็นบั๊กที่จะ บั๊กอมตะ นะฮะ เอ้ยผมก็ไม่แน่ใจนะว่าบั๊กอมตะหรือเปล่านะฮะ โอเคไปก่อน อ๋อใช่ใช่อ่ะบั๊กบั๊กที่เอาไปฝึกซ้อมในในในโซนฟรีสไตล์นะฮะ อ่า จี เอ็ม เขาแก้แก้แก้ไขโดยการเอา เอารถมาเอาทางขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ออกแล้วนะฮะ ก็มันจะเป็นทางแบบนี้นะฮะ โอเค ทำให้รถมอเตอร์ไซค์ขึ้นไม่ได้นะฮะ แล้วก็ มันไม่มีรถมอเตอร์ไซค์แล้วด้วย โอเค แล้วก็ต่อไปเป็น บั๊กอะไรอีกวะ อ๋อใช่ใช่ใช่บั๊ก อมตะอีกอีกเวอร์ชันมันมีสองเวอร์ชันนะฮะ อ่าอีกเวอร์ชันก็คือ มันจะเป็นการทำให้เราอมตะโดยการเข้าไปในนี้ฮะ แต่ว่าเจมเขาออกแล้วแหละ อ่า เราจะไม่สามารถกดกดปุ่มออกออกตรงนี้นะฮะ พร้อมพร้อมกันได้ เอ้ย เดี๋ยวรอก่อน รอเขาออกก่อน ไม่น่าจะนาน ควรทำไงดีบอกเขาดีไหม เออ เอ้า อะไรของเขาวะ ยังอีก ยังไม่หยุดอีก โอเค งั้นก็มา มา มา มาดูวิธีการทำมันนะครับ โอเค ขั้นแรกฮะ ไปไปหลังตรงนี้นะฮะ เอ้ย การ อ่า ปกติด้านบนนะฮะ มัน มันจะขึ้นไม่ได้ใช่ไหมครับ โอเค เรา เราจะ โอ้ย วิ่ง วิ่งขึ้นไปด้านบนแบบนี้เลยนะฮะ โอเค วิ่งเสร็จ มาตรงนี้ อ่า ทำแบบนี้ แล้วก็พุ่ง นี่ปิ้ว ปิ้ว แปะ โอเคนะฮะ มันก็จะมายืนอยู่แบบนี้นะฮะ มันจะไม่ตกลงไปด้านล่างนะฮะ ใคร ใคร สำหรับใครที่อยากจะทำก็ รู้ไว้ซะ อ๋อได้ โอเคนะฮะ อ่า สำหรับการทำบั๊กอมตะนะฮะ ก็ ถ้าเรากดตรงนี้นะฮะ ไอ้ ไอ้ปุ่มออกตรงนี้นะฮะ โอเค ปุ่มออก แล้วก็กด กดเข้าร่วมพร้อมกัน ปุ๊บ แต่ว่า จี เอ็ม เขาแก้แล้วนะฮะ มัน มันไม่สามารถกด กดสองอันได้นะฮะ เพราะว่า สมมติถ้าเราจะกด เราต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะ สมมุติกดพร้อมกัน ปึ๊บ นี่นะฮะ มันจะไม่ได้นะฮะ ปุ่มมันจะหายไปนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ใครที่ทำเร็วๆก็ ก็ลองดู เอากดออกไม่ได้เฉย นี่ฮะ ก็ กดรัวๆดิ ปึ๊บ โอเค ไม่ได้นะฮะ เราก็จะเห็นว่ามันไม่ได้นะฮะ ก็ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละ สวัสดีครับ